ยายคะ คนเราเกิดมาทำไมคะ
เกิดมาเพื่อสร้างความคุณงามความดี เราคนเรามีกรรมเนาะต้องสร้างคุณงามความดีตามรอยพระพุทธองค์ท่านสอนไว้ แล้วความเจริญรุ่งเรืองก็มาสู่เรา จริงไหม
อ่าคนเราเกิดมาทำไปอะไร มันก็พูดยากนะ <laughs>
สืบทอดเชื้อสาย
สืบสืบเชื้อสาย ถ้าถ้าทางทางธรรมนะสร้างบุญบารมีไปนิพงนิพพานอะไรของเขาอะนะเป็นพระ แต่คนธรรมดานี่ก็แค่เป็นคนดีของของสังคมก็ดีแล้วไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะ
นึกไม่ออก
เกิดมาเพื่อ เพื่อที่จะเรียนรู้ชีวิตตัวเองชีวิตของโลกภายนอก แล้วก็สิ่งรอบๆตัวเอง
เราเกิดมาแล้วเราได้เป็นมนุษย์ก็โชคดี แล้วก็ต้องทำในสิ่งที่ดีๆ สร้างแต่ความดี ทุกอย่างเราก็พยายามจะทำให้ตัวเราอ่ะดีและมีค่าที่สุด
หรือเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมสรุปแล้วเกิดมาแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขเท่านั้นก็โอเคไหมเนาะ